ก่อนทำไมล่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องศรัทธามหาเวทนะครับผมวันนี้มาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ วันนี้ ยัง อยู่ที่เชียงรายนะครับผม ก็พบพระมาด้วยนะครับผมเป็นพระชัยนะครับผม ก็ อ้าว ไม่ช้าเรามาทำต่ออมาดูกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมก็เคย เป็นพระชัยวิทยานะครับผม หน้าเทพนะครับผมทรงเครื่องน้อยนะครับ อยุธยา ราชวงศ์องค์นี้น่าจะเป็นราชวงศ์ปราสาททองนะครับผม ก็ มาทำให้ชมกันนะครับผม ไม่ยาวนะครับสั้นๆเพราะว่าได้พระใหม่มาหนึ่งองค์นะครับผม คือองค์นี้นะครับ
ใครจะไปนับล่ะ
สังเกตนะองค์นี้ฐานสูงนะครับผมฐานสูง
แต่ทำได้
ดูฐานฐานสูงนะครับผม
เหมือนสักหน่อยใช่
นี่ ฐานสูง องค์นี้มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับผม ดูตรงหน้า นี่นะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นชฎาที่มีจุดนะครับส่วนมากทุกองค์จะไม่ค่อยมีนะอ่ะอย่างนี้ สังเกตฮะอันนี้ไม่มี ทุกองค์จะไม่มีนะครับจะไม่มีจุดอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเราจะเรียบไปเลยนะครับผมแต่องค์นี้มีจุดอันนี้จะหายาก นะครับ สังวานและ ดูหน้า หรือหน้าตักสามนิ้วสูงแปดนิ้วนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยองค์นี้ฐานปิดนะครับผม ฐานถูกหล่อปิดนะครับผม ฐานติดดินเต็มนะครับผมหายากมากสภาพหน้าตักสามนิ้วฐานดินเต็มนะครับผม ยากมากๆนะครับผม องค์นี้ก็คล้ายกับอ่าบางบางท่านเล่นพระชัยนะครับผมบางท่านเรียกว่าพระชัยสามตานะครับผมเหมือนเหมือน ลงอ่า เห็นไหมครับ คือ นูนออกมาจากนา อ่าเห็นไหมครับนูนออกมาจากเนื้อเนื้อเนื้อโลหะนะฮะ
บอกว่าน้องไม่ยอมกินข้าว
โผล่ขึ้นมาฮะ
วันนี้พี่ก็เลยต้มโจ๊กมาให้นะมาเด็กดีกินโจ๊กให้หมดนะตกลงไหมกินนะ
นี่นะครับ นานๆนะเจอองค์หนึ่งนะครับผมที่มีอย่างนี้ออกมานะครับ ตรงชฎาตรงชฎานี่จะมีนูนออกมานะครับผมจะเป็น จุกออกมา แต่บางท่านก็เรียกว่าเป็นสามตานะครับผม หายากนะครับผม นี่อันนี้ฐานสูงนะ ทรงเครื่อง น้อยอยุธยา
แฮปปี้ต้องเปลี่ยนยาใหม่ นี่เป็นอาการข้างเคียงคิดว่าเขาอยากเป็นอย่างนี้เหรอ
เนื้อสวยฮะ
เอาละเอาละเอาละจะถึงเวลาแล้วเราไปกันเถอะ ไปไหน
สำริดนะ
คืนนี้เราจะไปดูแฟนทอมกันผมต้องกลับไปเปลี่ยน
โอเค ก็ส่วนอื่นก็จะมีองค์นี้นะครับผมอันนี้ เป็นพระชัยวิทยาแก่ทองแดงนะครับผม แก่ทองแดงนะ ผสมทองแดงนะครับผม ทองแดงดีบุกนะครับผมการหล่อสำริดนะฮะเป็นทองแดงดีบุกนะครับ ก็มีผสมหลายส่วนผสมหลายอย่างนะครับผมบางองค์ก็ผสมเนื้อเงินเนื้อทองมีผสมเยอะหมดนะครับทุกอย่างนะครับผม อันนี้แก่ทองแดงนะครับผม ดูดูองค์พระจะออกแดงๆนะ สังเกตตรงอ่า นี่ อันนี้แก่ทองแดงนะครับผม
ยาดมสมุนไพรตาหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผน
ก็ ก็อันนี้ก็ดูอันนี้ก็ออกแก่ทองแดงอยู่นะ นะครับออกแดงๆออกนะ ก็จะมีทองแดงแก่ดิบ องค์นี้องค์นี้น่าสวยนะ อันนี้น่าสวยเลย เนี่ยเนื้อสำริด ที่ผสมส่วนที่แบบเข้าเข้า กันไม่มีแก่หนักไปทางไหนนะครับผม อันนี้ทรงเครื่องน้อยวิทยาทรงเครื่องสวยเนี่ย องค์นี้ น่าจะเป็นช่างหลวงนะครับผมแต่แยกออกนะครับช่างชาวบ้านกับช่างหลวงนะครับ นี้ช่างหลวง อันนี้ก็เป็นช่างหลวงนะครับการหล่อการแกะพิมพ์นะครับผมอันนี้เป็นช่างชาวบ้านนะอ่านี่ นี่ช่างชาวบ้าน ก็แกะเหมือนกันครับแต่ว่าจะไปไม่ปานีตเท่ากับช่างหลวงช่างหลวงจะปานีตกว่า อันนี้ช่างหลวงสององค์นี้ช่างหลวง อ่าให้ดูองค์นี้องค์นี้ก็เป็นช่างชาวบ้านนะ อ่าก็เป็นพระชัยสมัยเดียวกันนะ อันนี้ผมตีเป็นอ่า ปราสาททอง อ่าตีไปถึงอ่าสุโขทัยก็ได้ ตีขึ้นสุโขทัยหรือลงอ่า ปลายสุโขทัยต้นประสบปราสาททองนะครับดูจากฐานดูจาก ลวดองค์ทรงเอวพันเรียว แต่จึง มีกลิ่นอายของสุพรรณภูมิติดมาด้วย เอ้ยมีกลิ่นอายของ สุโขทัยครับทุกที มีกลิ่นอายของสุโขทัยติดมาด้วย นี่ครับผมผมตีเป็นอันนี้สุโขทัยนะ ปลายสุโขทัยต้นปราสาททอง นะครับ อันนี้ก็เป็นช่างชาวบ้านนะ อ่าเหตุผลที่อ่าช่วง สุโขทัยทำไมทำพระออกมาน้อยนะครับผมจะเป็นพระพระบูชา สมัยอยุธยาหรือจะเป็นแม้แต่กระทั่งพระชัยนะครับผม อ่าทำไมสร้างมาแล้ว ไม่ค่อยสวย เหมือนปราสาททองเหมือนอะไรเนี่ย ก็สมัย สุโขทัยครับมีศึกสงครามเยอะ ส่วนมากจะเป็นสงครามภายในนะครับผมสงครามภายในคือสงคราม ในราชวงศ์นะครับผมแย่งชิงบัลลังก์กันการอยู่ไม่สงบไม่สงบในราชวงศ์นะครับผมโดยการ บำรุงพระพุทธศาสนาน้อยนะครับผมการสร้างพระเลยน้อยในสมัยสุโขทัยนะครับผม นี่ ดูข้างหลัง ดูลายลายแกะ ทุกองค์รับประกันแท้นะครับแท้ทุกองค์นะครับผม เป็นเนื้อสำริดทั้งหมดนะครับผมแต่ว่ามันจะอาจจะสร้างในสมัยในนะครับผม องค์นี้ องค์นี้ผมตีไปสุพรรณภูมิเลย ยุคต้นสุพรรณภูมิไปเลยนะครับองค์นี้ อาจจะปลายสุพรรณภูมิต้นสุโขทัยก็ได้ครับ นี่ นี่ที่เป็นสุพรรณภูมินะ ดูหน้าเขาคล้ายๆกันนะเรียวๆนะครับ แต่ผมยังว่าองค์นี้เป็น ปลายสุพรรณภูมิต้นสุโขทัยเลยนะครับองค์ทรงเครื่องตรงนี้ฐานสูงเนี่ย นะครับก็เป็นอ่า ก็ไหมองค์นี้ ตรงนี้ก็ ดูความเก่าดู ลักดูอะไรนะ นี่ องค์นี้ก็ฐานปิดนะรอปิดเหมือนกัน เพราะการรอเปิดเปิดมานิดเดียวเองนะครับผมนี่ดินเก่านะครับมีรอยเจาะนะครับผมรอยเจาะหาอะไรไม่รู้นะครับผม นี่สังเกตนะครับเป็นโลหะเก่าที่หล่อปิดไว้นะครับผม แล้วก็เป็นดินเก่า เจาะหา หา เหล็กไหลนะครับผม องค์นี้ก็ตีเป็นสุพรรณภูมินะ ดูสุพรรณภูมิเลย ลึกๆไปเลยนะครับผม ก็ไม่อีกองค์หนึ่งนี่องค์นี้หน้าสวย ตรงนี้ช่างหลวงนะครับแกะขึ้นมาดูดูหน้านะครับดูดูริมฝีปากดูจมูกดูลายนะครับผม ดูการวางนิ้วนะครับผมดูครับ นี่การแกะ ดูลายด้านหลังนะครับ ช่างหลวงนะครับผม นี่เขาเรียกว่าช่างหลวงกับช่างชาวบ้านนะครับอันนี้ช่างหลวงอ่ะตีไปเลยช่างหลวง อันนี้ช่างชาวบ้านนะครับผมอันนี้ช่างชาวบ้านสามองค์ สามองค์นี้ผมตีเป็นช่างชาวบ้านนะ สามองค์นี้แล้วก็องค์นี้ที่ได้มาใหม่ ผมก็หนีมาเป็นช่างหลวงแล้วกัน นะผมชอบอยู่ ลักษณะการหล่อผ้าขึ้นมา การหล่อตันนะครับผม ก็โอเคนะครับการหล่อสวยงามอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ช่วยไม่สวยงามเท่ากับราชวงศ์ปราสาททองนะ ถ้าปราสาททองนี่สวย เนี่ยอย่างดูหน้าปราสาททองเนี่ย จะให้ดูลักษณะการหล่อพระปราสาททองนี่สามองค์นี้เป็นปราสาททองนะ หนึ่งองค์สององค์ดูหน้า ดูการแกะพิมพ์ดูหน้าหน้าคมชัดแกะสวยมากนะครับจมูกเป็นจมูกเลยนะ เนี่ย ช่วงช่วงปราสาททองนะครับอ่า พระพุทธศาสนาอ่าพระพุทธศาสนาการสร้างพระนี่รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ นี่ดูนะครับ การแกะพิมพ์นี่ดูสวยงดงดงามมากนะครับปราสาททองยุคปราสาททอง ยุครุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธรูปทรงเครื่องน้อยก็ว่าได้ก็ว่าได้เป็น เป็นราชวงศ์ที่สร้างเยอะมากที่สุดนะครับผม เป็นยุคปราสาททองนะสร้างเยอะที่สุดของอ่าของทรงเครื่องน้อยเนี่ย และสร้างได้สวยด้วยนะ การเก็บงานการแกะพิมพ์นี่โคตรสวยเลยครับ อ่า คัดเก็บพระนี่ก็ คัดเก็บเป็นพระทรงเครื่องน้อยนี่ ผมชอบอ่ะอ่าปราสาททองนะปราสาททองนี่สุดยอดนะการแกะพิมพ์การวางพิมพ์ความสวยงาม เนี่ย เห็นไหม ดูสิ ดูสังวานนะครับผมการแกะสังวานนี่เจนคลิปเลยนะครับดูวานวางมือ ดูวางเท้านะครับดูเป็นนิ้วเป็นนิ้วเลยนะครับเป็น เห็นไหม นี่ปราสาททองนะครับผม แล้วก็จะมียุคหนึ่งคือยุคบ้านภูหลวงนะครับแต่ยุคบ้านภูหลวง เป็นการสร้าง อยุธยาทรงเครื่องน้อยน้อยนะครับผมพบเจอได้น้อยมากเพราะอะไร เพราะส่วน ส่วนมากสมัย บ้านภูหลวงจะมาพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธบูชานะครับผม เป็นส่วนเยอะนะครับผมเป็นส่วนเยอะเลยแหละ ทรงเครื่องน้อยเริ่มไม่มีแล้วนะครับผมจะมา จะหายากนะครับผมเขาเป็นบ้านภูหลวงทรงเครื่องน้อยจะหายากแล้วนะครับผมไม่ค่อยมี
คุณเห็นหนู
หรือมีน้อยนะครับผม
รู้จักนิสัย
ก็คือราคาก็จะค่อยค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับผม
ตายได้ดูตัวอย่างที่
ดูง่ายๆนะครับการ
หนูจะขายบ้านของพ่อได้ยังไง
การพระพุทธรูป ทรงเครื่องน้อยพระบูชาทรงเครื่องน้อยยุค บ้านภูหลวง ให้ดูดินใต้ฐานครับดินจะออกแดงๆและแถบหล่อจะเป็นสองสองชั้นนะครับแถบหล่อจะเป็นสองชั้น แถบหล่อจะเป็นสองชั้น หล่อจะเป็นหล่อเป็นหล่อเป็นสองชั้นนะครับผม ก็ ยังไงล่ะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเอาไปทำให้ ทำคลิปให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ